Go.
ครับ สวัสดีครับครับ ผมป๋าแสวงการเกษตรนะครับ ก็ วันนี้นะครับเรายังมี เรื่องข้อสงสัยในเรื่องซอมบี้นะครับ แล้วก็ รายละเอียดของอาการ ซื้อเข็มนะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับไม่ค่อยเข้าใจกันนะฮะก็ วันนี้ผมจะมาชี้แจงอันดับแรกก่อนนะครับ ว่าเรื่องอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มา ลูกค้าเริ่ม ขึ้นลูกนะครับ ช่วงขึ้นลูกแล้วนะครับ ลูกเท่าไข่ นะครับ แล้วก็ ลูกใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า บางคนก็เริ่มถามนะครับว่าขึ้นลูกแล้วนะครับ ใช้ซอมบี้ได้ไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดเลยนะครับแล้วมันก็จะได้จบขั้นตอนอการทำทุเรียนหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะบอกมือใหม่หรือ อ ที่กำลังหัดทำทุเรียนหรือทุเรียนจะได้ระยะสี่ปีเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะคุยอธิบายเรื่องสี่ปีเข้าห้าปีหรืออะไรเนี่ยผมอาจจะ คุยทีเดียวเลยนะครับอาจจะรวบรัดหน่อยนะครับ บางทีบางคลิปเนี่ย ผมอยากจะให้มันกระชับหน่อยนะฮะไม่ให้เพื่อคนดูนะฮะแล้วก็ใช้เวลานานนะครับ แต่ตอนนี้เรื่องซอมบี้เนี่ยนะครับใครเอาไปใช้แล้วนะครับ ก็ได้ผลนะครับ แล้วก็ไม่มี ว่าเอาไปใช้แล้วตายนะครับ อันนี้ตัดปัญหาแล้วนะครับ มีแต่ใช้แล้วดีขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่า คือตอนนี้ก็ทั่วประเทศนะครับ ก็ตอบสนองว่า ใช้ซอมบี้นะครับ ไม่ว่าภาคใต้ภาค อีสานภาคเหนือนะครับ หรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย นะครับเขาก็ ช่วงที่ระยะผมคุยไปแล้วก็น่าจะประมาณสัก เกือบหนึ่งเดือน นะครับ คนที่ไปใช้เนี่ยก็เห็นการตอบสนองของซอมบี้ได้เยอะมากนะครับ ก็ค่อนข้างพอใจนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันต้องพอใจฮะผมใช้มา ร่วมสามสิบปีนะครับ ผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ แต่วันนี้มันจะมีรายละเอียดเรื่องสลิงนะครับเอาก่อนเลยสลิงอันดับแรกนะครับ ขึ้นราคายังไงนะครับ ผมจะบอกว่าสลิงเนี่ยนะครับเราขายชุดละยี่สิบห้าบาทนะครับ พร้อมหลอดอย่างนี้นะครับ หลอดเนี่ยครับยี่สิบห้าบาทอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้มีลูกค้าบางรายบอกว่าทำไมล่ะ มีสลิงแล้วไม่มีตะปูให้ผม ผมมีตังค์ซื้อนะครับ ผมไม่อยากไม่อยากไปซื้อที่อื่นอ่านี่ดูตะปูนะครับ ทีนี้ก็เลยทางร้านเนี่ยก็จัดไปให้นะครับ ว่ามีตะปูด้วยนะครับ หรือใครจะไม่เอาตะปูก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับยี่สิบห้าบาทนะครับ เอาตะปูเนี่ยนะครับ ก็เป็นยี่สิบเจ็ดบาทอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ อย่างนี้นะครับ เบ็ดเสร็จยี่สิบเจ็ดบาทนะครับต้องเข้าใจแต่ถ้าบอกว่ามีตะปูแล้วครับไม่เอาก็ได้ครับเราไม่ได้ว่าอะไรครับนะฮะเราไม่ได้บังคับนะฮะอย่างเงี้ยยี่สิบห้าบาทครับ นะบางรายบอกว่าก็ผมมีตังค์บอกมาเลยนะครับก็ผมต้องการนะครับอยากได้ตะปูด้วยทำไมไม่จัดที่ผม นะครับเอาทางร้านก็เลยจัดไปให้นะครับ บางรายก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นราคานะครับอันนี้ครบเซต นะครับตอนใช้ซอมบี้นะครับโอเคนะครับตามนี้นะครับเราแจ้งให้สมาชิกชาวเพจเรารู้นะครับว่านะครับ ตอนนี้ก็เพจเนี่ยก็ไปทั่วทั่วอาณาจักรผมก็จะพยายาม ยัดข้อมูลไปในอ่า YouTube ใน ไลน์แอดเนี่ยนะครับพอกดคลิกนะครับเวลาเราทำเราจะดูข้อมูลนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนะฮะ วิธีการดูดูยังไงนะครับ อ่า เข้าไปอ่า อยากเข้าไปนะครับก็กดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปที่ อ่าอันนี้นะครับเหมือนกับผม ดูนะครับ ทุกคนบอกกดไปไปไม่ถูกนะครับ <laughs> อ่าเพิ่มเพื่อนนะครับเพิ่มไปที่เพื่อน อ่าอันนี้นะครับกดไปที่เพื่อนอย่างนี้นะเพื่อนนะ อ่ากลุ่มเพื่อนใช่ไหม นะครับ
อืม
เพิ่มเพื่อนเสร็จนะครับ เพิ่มเพื่อนแล้วใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนค้นหา
อ่าแล้วก็ไปที่ค้นหานะครับ
พิมพ์
แล้วก็พิมพ์ว่าอ่าตัวไลน์แอดนะครับนี่ตัวแอดตัวนี้นะครับดูดีๆนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาก่อนนะครับอ่ากลับมา เพิ่มเพื่อนอันนี้ค้นหานะครับแล้วก็กดตัวเลขตรงนี้นะครับอ่าเลขนะครับจะมีไลน์แอดนะครับนี่แอดนะครับ แล้วตามไปด้วยนะครับอ่า S นะครับอ่า S นี่ครับ S นะครับ นะฮะแล้วก็ตามด้วยโปรโทรผมนะครับ อ่าศูนย์ เก้าสี่สี่หกห้า หนึ่ง เก้าเก้าเจ็ดนะครับ นะฮะอย่างนี้นะครับ
ค้นหา
แล้วก็กดค้นหาอย่างนี้นะครับ นี่ขึ้นเลยนะครับ ฮะ ชัดเจนนะครับตามนี้นะครับอ่านี่นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยนะครับทุกเครื่องนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ หาง่ายนะครับไม่ได้ยากเลยนะครับหรือไปที่ ของเพจเรานะครับป๋าแสวงการเกษตรก็ได้นะครับสองทาง
หรือแอด หรือแอดผ่าน คิว อาร์ นี้ก็ได้
อ่าหรือจะแอดผ่าน คิว อาร์ ก็ได้นะครับสองช่องทาง
แอดได้ที่วิดีโอนี้เลย
นะครับตั้งหลายช่องทางนะครับ ฮะโอเค อ่าวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องอ่าช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงขึ้นลูก ผมจะบอกเกษตรกรว่านะครับ เออการที่ทุเรียนขึ้นลูกเนี่ยนะครับมันก็จะต้นโทรม นะครับแต่ถามว่า ถ้าปักเต็มโดสนะครับมีทุกรายถามมาว่ารัดใบไหมครับถ้าปักเต็มเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่าใบขึ้นแน่นอน นะครับ ที่ผมสัมผัสมานะครับถ้าปักเต็มนะครับ แต่ถ้าเราปักครึ่งเดียวเนี่ยนะครับนะ ผมว่ามันดูแลต้นได้ดีนะครับไอ้ซอมบี้เนี่ยนะครับดูแลต้นได้ดีแต่ ช่วงที่เป็นลูกเนี่ย นะครับผมบอกเลยทุเรียนเนี่ยใช้พลังงานเยอะนะครับแต่ถ้าเราปักหมายความว่าปักสี่นะครับ ผมคิดว่าสี่ผมลองดูนะครับถ้าเหลือสองอย่างเงี้ยนะครับ จะดูแลต้นดีมากเลยครับเรื่องลูกนะครับเรื่อง ทรงเรื่องอ่า อ่าลำต้นนะครับแล้วก็เวลาเราฉีดยาหรือใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับมันจะสมบูรณ์มากเลยนะครับบางรายก็กลัวรัดมาแล้วร่วงนะครับอ่าแต่จริงๆแล้วผมบอกเลยเลยไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับถ้าปักหมายความว่าเราปักสี่นะครับเราเหลือสองอย่างเงี้ยครับแค่ดูแลต้นเนี่ยครับนะฮะ ที่ผมทำมานะครับผมทำอย่างนี้นะครับแล้วขั้วเนี่ยจะเขียวนะครับลูกก็จะเขียว นะครับช่วยฟื้นฟู อย่างดีนะครับแต่ห้าม ปักเต็มโดสนะครับหมายความว่าเต็มโดสเนี่ยที่ผมบอกว่าต้นเนี่ยคืบคืบรอบต้นเนี่ยนะครับ ต้นใหญ่เนี่ยนะครับปกติก็สี่เข็มเนี่ยฮะเหลือมาแค่สองเข็ม นะครับถ้าอย่างสักประมาณห้าปีเนี่ยครับใส่เข็มเดียวเนี่ยผมบอกเลยยาลิตรขนาดนี้นะครับเข็มเดียวเนี่ยอ่าสิบห้าซีซีเนี่ยนะครับแค่สิบห้าเนี่ย ผมบอกเลยว่า มันก็แค่ได้ไปดูแลต้นนี่ครับต้นเนี่ยต้นเนี่ยผมบอกเลยเท่าขาอย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข็มเดียวเนี่ยผมบอกว่ามันได้แค่ดูแลฮะน้ำยาเนี่ย จะเข้า ให้ไป ดูแลกระชากใบขึ้นมาเนี่ยมันยากมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับแต่มันจะดูแลเรื่องต้นให้เราได้ดีนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยพอตัดลูกตัดอะไรเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ปักเต็มโดสได้เลยนะครับ ผมบอกเลยเลยว่าตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่อยากจะบอกว่า สี่เข็ม นะครับเหลือสองเข็มครึ่งเดียวนะครับเอาแค่ครึ่งอย่างนี้นะครับ จากสี่นะครับเหลือสอง นะครับเข้าใจนะครับให้มันเป็นรูปรูปแบบเดียวกันเพื่อไม่ให้ของเราเสียหายแต่ให้ของเราดีขึ้น นะครับ ผมบอกแค่นี้นะครับว่าทุกคนก็อยากจะดูแลต้นทุเรียนนะครับมันก็แค่เข็มละสิบบาทนะครับถ้าทุเรียนขายลูกเดียวเนี่ย ลูกหนึ่งตั้งหกเจ็ดร้อยนะครับแต่เราเสียไปสองเข็มเนี่ยนะครับยี่สิบบาทเอง นะครับมันถืออัตราที่ถูกแล้วก็ดูแลต้นที่สมบูรณ์ได้นะครับนะฮะอันนี้นะครับอ่าก็อยากจะแจ้งให้ให้ทราบโดยทั่วกันนะครับว่า ให้ไปแนวทางเดียวกันนะครับแต่อย่างอื่นผมบอกเลยไม่มีอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวปีนี้นะครับผมจะบอกเลยว่า ผมบอกว่าปีนี้นะครับหนาวนานนะครับแล้วก็ใบเนี่ยโดนลมหลายรอบ นะครับถ้าเกิดขึ้นลูกขนาดกระป๋องนมขนาดนี้นะครับ นะต้อง มาที่ร้านผมเลยครับผมมีทีเด็ดให้ครับ ผมบอกเลยกำลังร่วงๆเนี่ยนะครับ ผมมีความสามารถเนี่ยให้ทำลูกหยุดร่วงได้นะครับ แต่ผมมีทีเด็ดให้แต่เคล็ดลับตรงนี้ผมอาจจะบอกใครไม่ได้ฮะผมก็อยู่ที่ที่ที่ร้านผมเจ้าเดียวเพราะว่าทำไมผมถึงรู้ครับผมปลูกทุเรียนเป็นพันต้นเนี่ย นะครับถ้าลูกแค่นี้หล่นเนี่ย ผมบอกเลยนอนนอนเดินตอนคืนเนี่ยครับหล่นตุบตุบตุบทั้งคืนนะครับพักเดียวเนี่ย ทุเรียนจากร้อยลูกนะครับเหลือไม่ถึงสิบลูก นะครับ จนใบแก่เนี่ยฝ่าใบจะแก่เนี่ยนะครับ อันนั้นอะทุเรียนไม่เหลือแล้วครับในสวนนะครับ ถ้าให้มันแตกยอดแล้วยาวไปนะครับยาวไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ ยาอะไรก็เอาไม่อยู่ครับผมบอกเลยยาที่ บริษัททุกบริษัทบอกว่าเก่งนะครับหรือสิบสามศูนย์สี่สองห้าหกอะไรว่าเก่งเนี่ย ผมบอกเลยเอาไม่อยู่ครับผมทำมาแล้วทุกวิธีนะครับแต่ผมเอาอยู่ครับผมมีการทดลองคิดค้นมาหมดนะฮะผมก็บอกว่าถ้าถึงจุดนั้นนะครับ นะฮะแล้วก็ต้องมาอธิบายให้ผมชนตัวนะครับไม่งั้นทุเรียนร่วงหมดนะครับนะฮะก็ บอกกันไว้ก่อนนะครับอ่าเราชี้แจงให้ลูกทีมเราหรือเกษตรกรที่เข้ามาในร้านเราให้ทราบนะครับนะฮะแล้วก็อีกเรื่องครับผมอยากจะฝากว่า เรื่องอีกเรื่องก็คือคนที่ เตรียมต้นนะครับ สามปีครึ่งถึงสี่ปีห้าปีหรือคนที่จะคิด มาทำสารนะครับให้ประสบความสำเร็จหรือลูกดกนะครับ ให้ออกดอกทำไงร้อยต้นออกเก้าสิบต้นได้อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไม่เคยออกเลย ทำมาห้าปีแล้วไม่เคยออกเลยประมาณนี้นะครับ ผมบอกว่าต้องเข้ามามาโทรถามผมหรือมาศึกษานะครับที่ร้านได้นะครับเรื่องทำไงถึงให้ออกดอกหรือทำไงจะต้องเตรียมต้น เตรียมไปฤดูกาล ปีต่อไปนะครับที่ผมต้องพูดเร็วเพราะอะไรครับทุเรียนเนี่ยเราต้องเตรียมการนะครับตั้งเดือนมกรากุมภามีนาเมษาเนี่ยหรือถ้าช้าสุดนะครับ ก็ไม่เกินกุมภานะครับ ฮะกุมภาหรือมีนานะครับแต่ผมต้องพูดไว้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้ลมเงียบแล้วนะครับมันจะต้องเตรียมต้นนะครับเตรียมต้นคืออากาศได้ตอนนี้ก็ถ้าเราดูแลต้นเนี่ยใบก็จะรัดดีแล้วก็เราจะต้องเตรียมใบถึงสองสองรอบหรือสามรอบก็ได้แต่ช่วงนี้ถ้าดูแลกันตอนนี้เราจะได้ใบสามรอบนะครับ ถ้าหลังจากนี้ไปก็จะได้ใบสองรอบนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะให้เตรียมต้นกันตอนนี้เลยนะครับเข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะเข้ามาแบบกลุ่มเล็กๆนะครับแล้วผมจะอธิบายวันที่ผมอยู่ให้ได้นะครับก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับให้มา ถามผมได้นะครับหรือว่า จริงๆแล้วเนี่ยผมอธิบายทีละคนอ่ะมันเหนื่อยนะครับผมอยากจะให้ จัดกลุ่มมานะครับหมายความว่ากลุ่มสัก สิบคนนะครับทำสวนมือใหม่ทำมาห้าปีอยากมีลูกอย่างเงี้ยครับ หรือสี่ปีอยากมีลูกอย่างเงี้ยครับให้จับกลุ่มมานะครับทีละสิบหรือยี่สิบคนนะครับแล้วผมจะอธิบายทีเดียวหรือจะไปซื้อยาผมก็ได้นะครับแต่ผมจะอธิบายไปว่าต้องทำอย่างนี้นะครับแต่ว่าจะต้องทำยังไงแต่หลักๆก็คือถ้าจะทำอย่างนี้นะครับ การทุเรียนตายต้องมีซอมบี้นะครับอันนี้คือหลักแต่ยาอื่นเนี่ยอยากไปซื้อที่ไหนก็ได้ผมไม่ได้ว่าฮะแต่ว่าผมบอกเลยว่าไอ้ตัวซอมบี้เนี่ยจะดูแลเรื่องระบบ ระบบรากระบบต้นให้โดยที่ไม่มีโรคเลยนะครับฉีดสารไประดกทุกต้นเนี่ยแล้วก็ไม่มีโรคด้วยนะครับก็แต่ขาดตัวนี้ไม่ได้แค่นี้เองนะครับว่า ถ้าเกษตรกร รวมมานะครับสักสิบคนอย่างนี้นะครับแล้วก็โทรมานะครับว่ามีวันไหนจัดสัมมนาไหมนะครับผมจะรวมไว้นะครับว่าเอาวันนี้นะสิบรายนะครับวันนี้ยี่สิบรายอย่างนี้นะครับผมจะอธิบายให้นะครับแต่ว่าบอกมารายเดียวเนี่ยบางทีก็มันก็อธิบายไม่ครบนะครับอาจจะอธิบายได้แค่ตอนเดียวหรือสองตอนหรือขั้นตอนแรกๆจนขั้นตอนสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันอธิบายไม่ไหวจริงๆเพราะมันเยอะมากครับตอนนี้ทั่วประเทศไทยเนี่ยก็กระโดดโทรมาตอนคืนมั่งตอนเย็นมั่งตอนค่ำมั่งนะครับมาปรึกษาผมนะครับตอนนี้ก็ พูดจนเสียงแห้งหมดแล้วครับนะฮะก็ ก็ไม่รู้จะทำไงเราเปิดแล้วครับเราก็ต้องทำใจนะครับผมก็พยายามรับให้ดีที่สุดนะครับก็บางทีก็ให้ก็ให้เจ๊เบี่ยวรับแทนบ้างนะครับนะก็ เอ่อเวลาคุยนะครับก็อยากให้เอ่อมากระชับหน่อยนะครับไม่ใช่ว่า เอ่อถามยาวไปเลยนะครับอันเนี้ยถ้าถามยาวเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าบางทีบางครั้งต้องจัดกลุ่มนะครับ พูดทีเนี่ยอาจจะได้สักสิบคนหรือยี่สิบคนอย่างเงี้ยจัดกลุ่มมาให้ผมนะผมจะ อธิบายให้นะครับบางทีมาหมู่บ้านมาเนี่ยเออจับพวกมานะครับสิบคนเลยนะครับผมอยากทำนอกฤดูครับแล้วก็ทำให้ทุเรียนดกเนี่ย ผมจะอธิบายให้นะครับโอเคนะครับก็ แจ้งให้ชาวเพจและสมาชิกเราทราบโอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ